ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรานายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้แทนมอบต้นกล้าฟ้าทลายโจรให้เรือนจำกลางจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน 1,000 ต้น เพื่อนำไปปลูกลดปริมาณเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้แก่ผู้ต้องขัง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทางศูนย์ได้เล็งเห็นความสำคัญของต้นฟ้าทลายโจร พืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา จึงได้เพาะพันธุ์ต้นกล้าฟ้าทลายโจร เพื่อแจกจ่ายให้ประชาชน และวันที่ 8 สิงหาคม 2564 เป็นวันครบรอบการก่อตั้งศูนย์ ครบ 42 ปี ทางศูนย์ตั้งเป้าว่าจะสามารถเพาะพันธุ์ต้นกล้าฟ้าทลายโจร เพื่อแจกจ่ายให้ชาวฉะเชิงเทราภายในเดือนตุลาคมนี้จำนวน 50,000 ต้น
ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยครับ ก็ถือว่า ยังอยู่กับเราไปตลอดนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะป้องกันตนเอง ให้อยู่กับโควิด -19 อย่างไรและเมื่อเป็นแล้วต้องมีที่รักษาอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยได้คุยกับท่านผู้อำนวยการศูนย์เขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริแล้วก็ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ในโครงการเนี่ยนะครับ ว่าเราจะเพาะพันธุ์กล้าฟ้าทลายโจรทางโครงการก็จะผลิตอีก 50,000 กล้าในสิ้นเดือนตุลาคมเพื่อจะแจกชาวบ้านครับ
และภายในศูนย์แห่งนี้ยังมีการนำต้นกล้าฟ้าทลายโจรมาผ่านกระบวนการผลิตเป็นแคปซูล โดยนำใบมาตากแห้ง บด และบรรจุเป็นแคปซูล ในห้องปลอดเชื้อ มีกำลังการผลิตวันละ 7,500 แคปซูล และเตรียมส่งมอบให้จังหวัดฉะเชิงเทรานำไปแจกประชาชนได้ 20,000 แคปซูล ภายในสัปดาห์หน้า เนื่องจากฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา และเป็นที่ต้องการมากของประชาชน จังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราเพาะต้นกล้าฟ้าทลายโจรจำนวน 12,000 ต้น กระชายขาวจำนวน 3,000 ต้น พร้อมที่จะแจกจ่ายให้แก่ประชาชนได้ ภายในเดือนสิงหาคมศกนี้